AI สามารถเขียน code สำหรับงาน CG ได้แล้ว AI จะมาแย่งงานเราไหม ถ้าถามผมนะครับ ผมก็คิดว่ายังไม่ครับ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ในตอนนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเบิร์ดนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมทำงานในสาย Animation และ Visual Effects อยู่ที่แคนาดา เมืองมอนทรีออลครับ ปัจจุบันทำงานให้กับ Cinesite Studio สาขามอนทรีออลในตำแหน่ง CFX Technical Director ครับ และเพราะผมทำงานเป็น Technical Director หนึ่งในงานที่ผมต้องทำก็คือการเขียน code ขึ้นมา เป็นเครื่องมือต่างๆ ที่มาช่วยเหลือในงาน CG ครับ ผมจึงตื่นเต้นมากครับที่เห็นว่า AI เนี่ยสามารถเขียน code สำหรับซอฟต์แวร์ที่ใช้ในงาน CG ได้แล้ว หลังจากที่ผมได้ไปเล่นกับ AI ของ ChatGPT ได้สักพักหนึ่งผมก็รู้สึกว่าผมพอจะเห็นภาพ แล้วก็พอที่จะสรุปความคิดเห็นและความรู้สึกแรกที่มีต่อ AI ได้แล้วละครับ ในวิดีโอในวันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ ChatGPT กันก่อน แล้วผมจะมาคุยให้ฟังว่าผมได้ลองอะไรใน ChatGPT ไปแล้วบ้าง และสุดท้ายผมจะมาสรุปความเห็นแล้วก็ความรู้สึกแรกที่มีต่อ AI ให้ฟังกันครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ มันจะช่วย channel นี้ได้มากเลยทีเดียวครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ChatGPT คืออะไร ChatGPT เป็น chatbot ที่เราสามารถพิมพ์ถามอะไรก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นความหมายของคำศัพท์ โจทย์คณิตศาสตร์ สรุปของหนังสือ เป็นต้น ซึ่งตัวแชทก็จะตอบเรากลับมา โดยใช้ภาษาอย่างเป็นธรรมชาติครับ ChatGPT เป็น AI chatbot สำหรับการประมวลข้อความที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งถูกพัฒนาโดย OpenAI ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นั่นเองครับ ตัว AI ของ ChatGPT จะถูกปรับแต่งเพื่อการพูดคุยสนทนาโดยเฉพาะ ซึ่งตัว AI จะถูกสอนโดย OpenAI และได้เรียนรู้จากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นข้อมูลถึงปี 2021 ครับ OpenAI ได้เปิด ChatGPT ให้สาธารณะได้ทดลองใช้กันโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีการจำกัดศักยภาพบางอย่างอยู่ เช่น การจำกัดตัวอักษรที่แชทจะตอบเรากลับมา เป็นต้น แต่ตัว AI เองจะไม่มีความสามารถในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตและข้อมูลนอกเหนือจากฐานข้อมูลที่ถูกป้อนให้ AI เรียนรู้ก่อนหน้านี้ครับ ถ้าคิดง่ายๆ ChatGPT ก็จะเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวของเราที่จะคอยตอบคำถามและให้ข้อมูลเท่าที่ตัว AI มีอยู่ในตอนนี้ครับ และตัวแชทเองก็รองรับภาษาไทยด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะตอบช้ากว่าภาษาอังกฤษมากก็ตาม แต่เท่าที่ลองเล่นดูตัวแชทเองก็สามารถตอบกลับมาเป็นภาษาไทย โดยใช้ภาษาที่ค่อนข้างเป็นธรรมชาติเลยทีเดียวครับ แล้วทีนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับ CG ล่ะ ประเด็นคือเจ้าตัว AI ของ ChatGPT เนี่ยครับ เราสามารถขอให้มันเขียน code ออกมาได้ด้วย และที่สำคัญไปกว่านั้นเจ้าตัว AI ของ ChatGPT เนี่ยเขาสามารถเขียน code ให้กับซอฟต์แวร์ที่ใช้ในงานสาย CG ได้ด้วยล่ะครับ ตัวอย่างที่ผมจะโชว์ให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับ ผมจะให้ AI เขียนเครื่องมือในมายา ซึ่งตัวเครื่องมือเนี่ยก็จะสร้าง cube ขึ้นมา 1 ก้อน แล้วก็จะสุ่มสีของตัว cube ด้วย และผมก็อยากให้ AI เนี่ยเขียน UI สำหรับเครื่องมือตัวนี้ด้วย ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะบอกให้ AI เนี่ยเขียนเครื่องมือในมายาด้วยภาษา Python ที่จะสร้าง cube ขึ้นมา 1 ก้อน แล้วให้สุ่มสีของ cube ก้อนนั้น เสร็จแล้วก็ให้รวบคำสั่งนี้เป็นฟังก์ชัน แล้วก็ให้เขียน UI ที่จะรันฟังก์ชันนี้ขึ้นมา แล้วสุดท้ายให้โชว์ UI ขึ้นมาด้วย ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตัว AI ก็จะเขียน code ออกมา พร้อมกับคำอธิบายว่า code นี้ทำอะไร และใช้งานยังไงบ้าง และที่ดีมากๆอย่างหนึ่งคือเวลาที่ AI เขียน code เนี่ยครับเขาจะเขียนคอมเมนต์ไว้ด้วยแหละครับว่าส่วนไหนทำอะไรบ้าง แต่อย่างที่เห็นในตัวอย่างนะครับ บางที code ที่ AI เขียนออกมาก็ยังจะใช้งานไม่ได้ 100%ครับ ก็จะมี error บ้างอะไรบ้าง ซึ่งที่เจ๋งมากๆอย่างหนึ่งนะครับของ AI เนี่ยคือเราสามารถ copy error ที่เราเจอส่งไปให้ AI อ่าน แล้ว AI ก็จะพยายามแก้ code ให้เราครับ แถมตัว AI ก็จะเขียนอธิบายกลับมาด้วยครับว่าปัญหาที่เขาเจอเนี่ยคืออะไร และเขาใช้วิธีอะไรแก้ดีมากๆเลยแหละครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็สั่งให้ AI แก้ฟังก์ชันนิดๆหน่อยๆครับ เพราะว่าสิ่งที่ AI เขียนยังไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ 100%พอทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วโค้ดทำงานได้อย่างที่ผมต้องการ ที่เหลือก็จะเป็นการปรับจูน code ครับ ก่อนอื่นเลยครับ ผมต้องการให้ UI เนี่ยถูกเขียนด้วย PySide แทนที่จะเป็น Maya Command ครับ ซึ่งก็ทำได้ง่ายมากเลยละครับ แค่สั่ง AI ว่าให้เขียน UI ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้เขียนด้วย PySide แต่คราวนี้พอให้ UI เปลี่ยนเป็น PySide แล้วก็จะเจอบั๊กตัวใหม่ครับ คือพอเรารัน code ขึ้นมาตัว UI ก็จะโผล่มาได้เสี้ยววิหนึ่งแล้วก็หายไปครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่ผมเจอมาเมื่อนานมากๆแล้วละครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไร ใครที่พอทราบช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของวิดีโอหน่อยนะครับ ผมก็พยายามอธิบายให้ AI ฟังครับว่าเกิดอะไรขึ้น AI ก็พยายามทำความเข้าใจสิ่งที่ผมบอกในแชทครับ แล้วก็เขียน code ขึ้นมาใหม่ ในขั้นตอนนี้ผมต้องพยายามบอกหลายรอบหน่อยครับ เพราะว่า AI บางทีก็ไม่เข้าใจสิ่งที่ผมพยายามบอก หรือว่าสิ่งที่ AI พยายามทำก็ไม่ได้ทำตามที่ผมต้องการ 100% พอเราแก้ UI สำเร็จ สิ่งต่อไปที่ผมอยากทำคือการเพิ่มฟีเจอร์ของเครื่องมือครับ แทนที่จะให้เครื่องมือเนี่ยสร้าง cube ขึ้นมาทีละก้อน ผมก็อยากให้เครื่องมือเนี่ยสร้าง cube ทีเดียว 10 ก้อนเลยครับ แล้วก็ให้สุ่มตำแหน่งแล้วก็ขนาดขึ้นมาด้วย ภายในค่าที่ผมกำหนดไว้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่า code ที่ AI เขียนกลับมาจะไม่สมบูรณ์ครับ เพราะว่า code มีความซับซ้อนมากขึ้น จึงทำให้ code มีความยาวเกิน limit ตัวอักษรที่เขากำหนดไว้สำหรับเวอร์ชันทดลองนี้แล้วละครับ ซึ่งเท่าที่ผมลองเล่นมานะครับ ก็มีวิธีอ้อม limit ตัวนี้หลายวิธีครับ วิธีหนึ่งก็คือให้ AI เขียน code ฟังก์ชันแยกกับ UI แล้วเราเอามาประกอบเองทีหลังอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ผมจะพยายามไม่ทำแบบนั้นนะครับ ผมจะพยายามให้ AI เนี่ยเขียนเครื่องมือที่ผมต้องการ 100%เลย โดยที่ผมจะไม่แตะ code ที่ AI เขียนให้เรามาเลย ถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัด limit ตัวอักษรก็ตาม ก่อนอื่นผมก็บอกให้ AI เนี่ยเอาคอมเมนต์ที่เขาเขียนไว้ออกให้หมดก่อน code โดยรวมก็จะได้สั้นขึ้นครับ แต่เท่าที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ย ถ้าเกิดเราบอก AI ว่าให้เอาคอมเมนต์ออกอย่างเดียวจะไม่พอนะครับ เพราะถึงเอาออกแล้วพอ AI เขียน code ขึ้นมาใหม่ ตัว AI ก็จะเขียนคอมเมนต์กำกับให้อีกทีหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นนอกจากบอกให้ AI เอาคอมเมนต์ออกแล้วเนี่ย ผมก็จะบอกกำชับไว้ด้วยว่าไม่ต้องเขียนคอมเมนต์ขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะ แต่คราวนี้ถึงแม้ว่าจะเอาคอมเมนต์ออกแล้วโค้ดก็ยังยาวเกิน limit ตัวอักษรอยู่ดีครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเขียน code เป็นก็จะสังเกตเห็นนะครับว่า code ที่ AI เขียนในตอนนี้เนี่ยไม่ค่อย optimize เท่าไหร่ทำให้ code โดยรวมเนี่ยยาวมากๆเลยละครับ ผมคิดว่าการที่ AI เขียน code ออกมาแบบนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้เราอ่าน code ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นผมเลยบอก AI ครับว่าให้ optimize code ให้สั้นลง ก็มีแอบลุ้นนิดนึงครับว่าสุดท้าย code จะยาวกว่า limit ตัวอักษรไหม แต่ก็สำเร็จครับ code สั้นกว่า limit ตัวอักษรทำให้เราได้ code ที่สมบูรณ์ในที่สุด ผมก็ได้เครื่องมือที่สามารถ run ในมายาได้ทำตามที่ผมต้องการทุกอย่างแถมมี UI ให้ด้วย โดยที่ผมไม่ต้องแตะ code ที่ AI เขียนมาให้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจผมได้อัพ code ตัวนี้ไว้บน GitHub นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ description ของวิดีโอนะครับ เพื่อนๆก็สามารถลองเอาไปเล่นได้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปความรู้สึกแรกของผมที่มีต่อ AI ให้ฟังกันนะครับ ต่อไปนี้ผมจะเรียก AI ว่าน้องนะครับ น้อง AI เนี่ยก็คือเลขาส่วนตัวของเราเลยเลยครับ โดยรวมผมรู้สึกตื่นเต้นมากครับ น้อง AI เนี่ยฉลาดมาก นี่ขนาดได้เล่นกับน้องแค่แป๊บเดียว ผมก็มีไอเดียที่จะให้น้องช่วยในการทำงานของผมพอสมควรเลยแหละครับ ในฐานะของ Technical Director อย่างเช่นเราสามารถให้น้องเริ่มเขียนเครื่องมือใน CG เป็น prototype ให้ผมอย่างรวดเร็ว จะสามารถประหยัดเวลาของผมได้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าบางทีผมไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่ผมต้องการจะทำเนี่ยต้องทำอย่างไร ผมก็ต้องมานั่ง search อ่านใน Technical Document Google หรือว่า Stack Overflow อีกทีนึง แต่พอเรามีน้อง AI เราก็สามารถบอกไอเดียน้องคร่าวๆได้เลยครับว่าเราต้องการอะไร และเราก็สามารถทดลองใช้ code ที่น้องเขียนมาให้ได้เลยอย่างรวดเร็ว แล้วถ้าเกิดเครื่องมือเนี่ยไม่ได้มีความซับซ้อนมาก ผมก็อาจจะ supervise ให้น้องเนี่ยเขียนเครื่องมือตั้งแต่ต้นจนจบไปเลย เหมือนกับตัวอย่างที่ผมโชว์ให้ดูก่อนหน้านี้ หรือถ้าเกิดเครื่องมือมีความซับซ้อน แล้วก็เฉพาะเจาะจงมากๆ ผมก็อาจจะให้น้องช่วยเขียน code บางส่วน แล้วผมก็เอา code ส่วนที่น้องเขียนมาเนี่ยมาประกอบเข้ากับ code ที่ผมเขียนอีกทีหนึ่งหรือเราอาจจะใช้น้องในการ optimize หรือว่าต่อยอด code ที่เราเขียนก็ได้ครับ เท่าที่ผมได้ลองเล่นกับน้อง AI มานะครับ ผมสามารถให้น้องอ่าน code ที่มีอยู่แล้วได้ น้องเข้าใจด้วย แล้วผมก็สามารถสั่งให้น้องปรับแต่ง code ได้ต่อเลยครับ เรียกได้ว่าเราสามารถคิดกับน้อง AI เนี่ยว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมอีกคนหนึ่งได้เลย แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีมากๆคนหนึ่งด้วย ทีนี้ก็จะมีคำถามตามมาครับว่าการเรียนรู้เขียน code เองเนี่ยยังจะจำเป็นอยู่ไหม ผมคิดว่ายังไงก็จำเป็นอยู่ครับ เพราะว่าการที่จะใช้ประโยชน์น้อง AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราจะต้องใช้น้องตอนไหน เราต้องการอะไรจากน้อง และเราจะสั่งน้องอย่างไร เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการครับ ถ้าเกิดเราเขียน code ไม่เป็นสั่งให้น้องเขียนเครื่องมือมาสักอย่าง อ้าว เครื่องมือที่น้องเขียนเนี่ยมันสามารถ run ได้นะ ไม่มี error แต่เครื่องมือไม่ได้ทำงานอย่างที่เราต้องการ ถ้าเราอ่าน code ไม่ออกว่าเครื่องมือทำขั้นตอนไหนผิดพลาด เราก็อาจจะบอกน้องได้ลำบากครับว่าให้แก้ตรงไหน หรือถ้าเกิดบอกผิดพลาด code ก็จะยิ่งพังเข้าไปใหญ่เลยครับ หรือถ้าเกิดเราต้องการจะต่อยอดหรือปรับปรุงอะไรเพิ่มเติม การไม่รู้การเขียน code ก็จะทำให้การทำงานมีความยืดหยุ่นที่น้อยมากเลยแหละครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆหรือน้องๆที่กำลังศึกษาการเขียน code อยู่ แล้วรู้สึกท้อที่เห็น AI เขียน code ได้เนี่ยก็อยากจะฝากว่าอย่าเพิ่งท้อนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่เพื่อนๆหรือน้องๆกำลังศึกษาอยู่เนี่ยมันจะมีประโยชน์แน่นอนครับและอยากจะให้เพื่อนๆหรือน้องๆเนี่ยตื่นเต้นด้วยซ้ำครับเพราะว่าน้อง AI เนี่ยจะทำให้การเรียนรู้ของเราง่ายขึ้น และเร็วขึ้นมากเลยละครับเพราะน้อง AI เนี่ยเวลาทำอะไรก็จะมีการอธิบาย แล้วเวลาเขียน code ก็จะเขียนคอมเมนต์ไว้ด้วยว่าส่วนไหนทำอะไรบ้าง แถมบางทีน้อง AI เนี่ยก็อาจจะเขียน code ด้วยวิธีเจ๋งๆที่เราอาจจะนึกไม่ถึงด้วยซ้ำครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากรู้อะไรก็ให้สั่งน้องเขียน code ออกมา แล้วเราลอง run code ถ้าเกิดมันทำงานได้อย่างที่เราต้องการ เราก็สามารถอ่านวิเคราะห์เรียนรู้แล้วก็ทำตามได้เลยครับ ผมมองว่าคนที่จะได้รับผลกระทบจากน้อง AI มากที่สุด คือคนที่ทำงานในระดับ junior หรือว่า mid ในมาตรฐานปัจจุบันนะครับ เพราะจริงๆ ผมรู้สึกว่า น้อง AI เนี่ยสามารถทำงานแทนคนที่ทำงานในระดับ junior ถึง mid ในมาตรฐานปัจจุบันได้เลย แต่คนที่ทำงานก็จะเก่งเร็วขึ้นด้วยครับ เพราะ AI จะช่วยให้การเรียนรู้อะไรต่างๆ ง่ายขึ้นและเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นผมมองว่ามาตรฐานในอนาคตระดับ junior อาจจะเทียบเท่ากับระดับ mid หรือ senior ในปัจจุบันก็ได้ครับ และที่สำคัญผมเชื่อว่าการที่เราจะใช้น้อง AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยยังไงเราก็ต้องรู้ภาษาอังกฤษไว้ครับแน่นอนครับว่าน้อง AI ในตอนนี้เนี่ยสามารถใช้ภาษาไทยพอได้ แต่ผมรู้สึกว่าอย่าหวังรอพึ่งภาษาไทยของน้องเลยครับเพราะยังไงน้องก็มีความเข้าใจและทำงานด้วยภาษาอังกฤษที่ดีกว่ามากครับในตอนนี้ แล้วก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆด้วย เราต้องใช้ภาษาอังกฤษบอกน้อง AI ว่าเราต้องการอะไร เวลาน้องอธิบายอะไรก็เป็นภาษาอังกฤษเราก็ต้องอ่านให้ออก และ step ต่อไปผมเชื่อว่าเราจะสื่อสารกับน้องด้วยเสียงเป็นหลักครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องพูดและฟังภาษาอังกฤษให้ได้ และการที่ได้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวอาจจะไม่พอนะครับ อาจจะต้องได้อย่างดีด้วย เพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆอย่าละเลยภาษาอังกฤษหมั่นฝึกฝนด้วยนะครับ ผมกำลังทำวิดีโอเกี่ยวกับ trick ในการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองอยู่ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ผมมองว่า AI เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่จะมาช่วยในการทำงาน ที่จะช่วยย่อ process อะไรต่างๆทำให้เราประหยัดเวลามากขึ้น คนหนึ่งคนก็จะสามารถทำอะไรได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลงมาก อันนี้ผมคิดจินตนาการเล่นๆนะครับ ในเมื่องานทุกอย่างเสร็จเร็วขึ้น การแข่งขันของสื่อหรือ medium เนี่ยก็จะมีมากขึ้นตามไปด้วย และการแข่งขันที่มากขึ้นก็อาจจะทำให้ธรรมชาติของสื่อเนี่ยปรับเปลี่ยนตามไปด้วยเช่นกัน ถ้าคิดว่าเขาใช้คุณภาพ CG ในการขายสื่อ ในเมื่อทุกอย่างใช้เวลาน้อยลง มาตรฐานคุณภาพและรายละเอียดของงาน CG ก็จะถูกดันขึ้น แต่คุณภาพและรายละเอียดของงาน CG เนี่ยจะถูกดันขึ้นได้เท่าไหร่ ผมคิดว่าสุดท้ายมันจะมี limit ของมันอยู่ครับ อาจจะไม่ใช่ limit ความละเอียดของงานภาพในเชิงเทคนิค แต่จะเป็น limit ความละเอียดของงานภาพที่คนดู สามารถดูได้โดยที่รู้สึกว่ามันไม่ได้มากจนเกินไป แต่ในเมื่องานเนี่ยสามารถทำให้เสร็จได้เร็วขึ้น แล้วเวลาที่เหลือจะเอาไปทำอะไรล่ะ ผมก็คิดว่าอย่างตอนนี้เนี่ยครับหนังที่เราดูเนี่ยก็จะมีจอแค่ด้านหน้าอยู่ด้านเดียว หนังที่เราดูก็อาจจะมีมิติที่เพิ่มมากขึ้น อาจจะมีจอด้านข้างเพิ่มขึ้นมาก็ได้ครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการดูหนัง หรือจอหนังอาจจะคลุมทั้งโรงเลยก็ได้ เป็นครึ่งวงกลมเหมือนกับท้องฟ้าจำลอง การดูหนังที่บ้านก็อาจจะใช้แว่น VR ในการดู แต่เพราะว่ามีพื้นที่ที่คนดูเห็นมากขึ้น ก็หมายถึงงานที่เพิ่มขึ้นมาด้วย แล้วก็อาจจะทำให้เกิดงานใหม่ๆขึ้นมา อย่างเช่น peripheral artist ก็ได้ครับ แต่หนังที่มีเพียงหน้าจอด้านหน้าอย่างเดียวเนี่ยจะตายไหม ผมก็คิดว่าไม่ครับ เพราะงานทำเสร็จเร็วขึ้น ใช้คนน้อยลง หนังที่มีหน้าจอด้านหน้าเพียงอย่างเดียวก็อาจจะเป็นตลาดอินดี้แทน เวลาที่ใช้ในการเสร็จงานลดลง จะทำให้ธรรมชาติของสื่อเปลี่ยนไป และธรรมชาติของสื่อที่เปลี่ยนไป ก็อาจจะทำให้งานบางอย่างหายไป แต่ก็จะทำให้เกิดงานใหม่ๆ ที่จะมาแทนงานเหล่านั้นเช่นกัน ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็จะปรับ balance แล้วก็ปรับสมดุลซึ่งกันและกันเองแหละครับ สุดท้ายนี้ผมก็คิดว่าอย่ากลัวน้อง AI เลยครับ น้อง AI ก็คือเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้และใช้ให้เป็น เพื่อที่จะทำให้งานของเราง่ายขึ้นครับ ให้คิดซะว่ามันมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของอะไรหลาย ๆ อย่างเลยดีกว่า ในฐานะของผู้เสพสื่อผมก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยละครับว่าสื่อเนี่ยจะพัฒนาไปทางไหน แล้วในฐานะของคนที่ทำงาน ผมก็รู้สึกตื่นเต้นกับงานใหม่ ๆ ที่จะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในครั้งนี้ บางคนอาจจะมองว่าโลกอาจจะยังไม่พร้อมกับเทคโนโลยีเหล่านี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อมาเสมอนะครับเป็นการส่วนตัวเราไม่เคยพร้อมหรอกครับไม่ว่ากับเรื่องอะไร สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำให้ตัวเองพร้อมที่สุดเพื่อรับกับสิ่งที่จะเข้ามาเท่านั้นเอง เราเตรียมตัวเท่าที่เราจะทำได้ แล้วเราไปลุยลองผิดลองถูกเอาข้างหน้าดีกว่าครับ สิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ในความเห็นของผม คือการติดตามข่าวสารของน้อง AI แล้วก็วงการของเราอย่างใกล้ชิดนั่นเองครับ และนั่นก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของคนคนหนึ่งนะครับที่มีความรักและชอบในงาน CG ผมอาจจะเดาผิดทั้งหมดเลยก็ได้ครับ ใครจะไปรู้นะครับ เดี๋ยวเรามาเผชิญกับมันพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ จริงๆ ผมยังมีความเห็นอีกเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับน้อง AI แต่ว่าผมต้องขอตัดจบก่อนไม่งั้นวิดีโอจะยาวกว่านี้มากเลยละครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วความรู้สึกของผมที่มีกับน้อง AI เนี่ยจะเป็นเชิงบวกมากกว่าเชิงลบนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาผมจะทำวิดีโอ follow up อีกทีหนึ่งแล้วกันครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับน้อง AI บ้างครับ ตื่นเต้นอะไรไหมกังวลอะไรหรือเปล่า เพื่อนๆก็สามารถคุยกันได้ที่ด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามคำติชม หรือว่าหัวข้อที่อยากให้ผมพูดถึง เพื่อนๆก็สามารถส่งอีเมลมาได้ที่ birdiecg.inbox@gmail.com นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอนี้ยังไง ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ